สวัสดีนะทุกคน อันนี้คือนิกกี้ไปทำเค้กนะทุกคน แต่ว่าที่ไปเนี่ยคือไปถ่ายงาน นิกกี้ไปถ่ายซุปตาพัตตาลุยนะ แล้วแขกรับเชิญน่ะคือใบเตยอาสยาม มากับลูกสาวนะทุกคน ยังไงก็รอติดตามด้วย ส่วนอันนี้นะทุกคนหลายๆคนก็คงจะจำได้ เพราะว่าเป็น MV ของคุณเขาของเพลงไม่รู้จะโทรหาใคร แล้วนี่ก็คือน้องเล็กวสุนางเอก MV ของคุณเขา แล้วเมื่อวานเนี่ยเหมือนเขาจะนัดเจอกันนะทุกคน เหมือนจะไปหาอะไรทานกัน
เสียงเธอ เสียงที่ฉันคุ้นเคยแต่ไม่คุ้น
แล้วนิกกี้อ่ะมีไปถ่าย MV อีกเพลงหนึ่ง เป็นเพลงชื่อคนอีสานบ่ เหมือนจะเป็นออกแนวสนุกสนุกนะทุกคน ยังไงก็รอติดตามด้วย
เป็นคนอีสานละครับ คนอีสานบ่เจ้าคนอีสานบ่เจ้าคนอีสานบ่เนาะ คนอีสานบ่เจ้าคนอีสานบ่
ส่วนนี้ก็คือย้อนไปวันก่อนๆเลย เป็นวันวาเลนไทน์นะทุกคน
ความแข็งแรงไง วิ่งมือเดียวโชน
ไม่ต้องโชว์
มือเดียวโชนเนี่ย
เดี๋ยวแขนหัก
นักแก๊กนะ
ไอ้เมา warm ก่อน warm ก่อน
ไม่ได้ warm
warm ก่อน warm ก่อน
ไม่ได้ warm
warm ก่อน
ไม่ได้ warm มันไม่ได้ยืดไม่ได้ยืด
ยืดก่อนยืดเส้นก่อน stretching ก่อน
ยืดแล้ว
เบาๆดิ
มึงไม่มีคอแล้วเหรอ ฮะไม่มีคอแล้วเหรอ
เออ
เขาเรียกสาย stretch
กินอะไรเข้าไป
ไม่ มันรวมมันก้อนหมดแล้ว
ลองก่อนสิลองก่อนสิลองก่อนสิ
หนักจังเลยเนี่ย
ลองก่อนสิ
มันเล่นแต่อก
มันเล่นแต่
เร็วๆเถอะ
มาสิมา
ก็หัวทิ้งมาไว้นี่
ได้
เอาเก้าอี้เลื่อนเลื่อนเลื่อน
มามา
เร็วๆมามา
นับนับนับ เฮ้ยสั่นแล้วนะ สี่ห้า หก เจ็ด แปด
อย่าสั่นนะเว้ย อย่าสั่นนะเว้ย11เอาแล้ว อย่าสั่นเว้ย
นอนน้อย
อย่าสั่นอย่าสั่นไปอย่าสั่น
นอนน้อย
แล้วท้าเขาทำไม
ไม่ใช่มันนอนน้อย
มานี่นี่
แล้วทำไมไม่นอนเยอะๆอ่ะ
ได้อีกครั้งเลย ได้อีกครั้ง
เดี๋ยวแขนหัก เมามันดูทุลักทุเลมาออกมา
เมาระวังฟิลเลอร์มึงกระจายออกมานะ หน้ามึงแดง
เมา
แก๊กไม่หยุดยังเล่นอยู่ขึ้นมา
เดี๋ยวแก พอเดี๋ยวแก
พอแล้ว
มือเดียวเห็นไหม
ไอ้น้องมองจับ
หน้ามันแดง
นี่
ยังเหลืออยู่เหลืออยู่เลยฮะ
ดูลูกมั่ง
แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะทุกคนว่าสิ่งที่จะไปต่อกับคุณเขาในปี 2026 เนี่ยคืออะไร คือคุณเขาจะ move on แล้วนะทุกคน แต่ว่ายังไงซะก็ไปทิ้งความเศร้าไว้ที่คอนเสิร์ตแล้วนะทุกคน หลังจากวันที่คุณเขาไปคอนเสิร์ตวันนั้น ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย